สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะเรื่องค่าทนายยังไม่จบเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถูกใหม่ชรวันดัดหลังเอาทำให้คนรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นสะพานบุญรับเงินจากผู้ใหญ่ใจดีมาส่งให้สาวิตรี บูมน้อยได้หัวคิวไปด้วยค่ะ ไปฟังกันค่ะ
แล้วกูบอกให้มึงได้รับรู้เลยนะอีฝรั่งเศสกูกล้าพูดเลยว่าเงินทนายมันรั่วไหลไปตั้งแต่ปี64มึงเห็นลูกสาวมึงออกมาพูดโป๊ะไหมเมื่อวาน คนเขาออกมาพูดเนี่ยเรื่องทนายนี่ปี64แต่อีลูกสาวมึงออกมาไลฟ์สดเมื่อวานเรียบร้อยหลุดเรียบร้อยว่าแม่มีเงินจ้างทนาย เรียบร้อยแล้ว ปี65แม่แต่งทนายแล้ว อีป้าฝรั่งเศสขา มึงไม่เอ๊ะเหรอ มึงไม่เอ๊ะเหรอว่าทำไมมันมีเงินปี65ก็เรื่องของทนายการคัดค้านประกันตัวมันเมื่อปี64ใช่ไหม ก็นั่นแหละเป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปี64มาจนถึงปี65มีเงินรั่วไหลเข้าบัญชีมันจนถึงปี65จนทำให้มันได้มีเงินซื้อที่ซื้อทางแล้วก็แต่งทนายไงอีควาย มันหลุดเองเมื่อวานไอ้ที่กูพูดถึงทนายปี64
คนที่เอะอะก็เอาความหยาบคายอยู่ปลายปากนะคะเดี๋ยวก็ด่าทออีควายอีนั่นอีนี่เป็นคนที่ไม่มีความจริงเข้ามาสู้ค่ะมีแต่เรื่องที่อยู่ที่ปลายปากเท่านั้นเอง เงินมันรั่วไหลเข้ามาตั้งแต่ปี64ทำให้ปี65มันมีเงินจ้างทนาย เขาทั้งถูกหวยเขาทั้งได้เงินช่วย เหลือจากกระทรวงยุติธรรมเขาทั้งขายผ้าเขาทั้งขายของเขาทั้งทำธุรกิจของเขา แล้วคุณบอกว่าเงินมันรั่วไหลเข้าไปจนมีเงินจ้างทนายปี65ตั้งแต่64คุณมีสลิปเดียว 20,000 บาท จะให้เชื่อเหรอคะ คุณมีอยู่สลิปเดียว 20,000 บาท มีเงินจ้างทนาย 200,000 ซื้อที่อีกเท่านั้นเท่านี้แสน คุณว่า FC เป็นคน ถล่มถลุยรั่วไหลเข้าไป เขายอมรับว่ามีคนเดียว มีอยู่คนหนึ่งที่ติดต่อเขาเข้าไปอยากช่วยค่าทนาย และเขาก็บอกว่าเขาจ่ายค่าทนายไปแล้ว คนคนนั้นก็บอกก็ไม่เป็นไรยังไงก็ยังอยากช่วยย้อนหลังก็จะช่วย นอกนั้นคนอื่นออกจากปลายปากคุณ มันเชื่อถือได้เหรอคะ คราวก่อนไอ้ค่าทนาย 50,000 นั้นคุณก็โป๊ะแตกไปทีหนึ่งแล้วนะบูม อย่าคิดว่าออกมาด่าหยาบคายออกมาพูดอะไรหยาบคายแล้วคนอื่นเขาจะกลัวนะคะ คนถ้าจะกลัวกลัวความจริงค่ะ
ออกมาจากศาลน่ะมันเป็นคนพูดมันเป็นต้นตอกูยืนยันชัดเจนนะอีฝรั่งเศสต่อให้มึงจะเอาไปบิดขนาดไหนก็แล้วแต่
ออกมาจากศาลสาวิตรีเป็นคนพูด เรื่องแผนนี้กูยืนยันชัดเจน แล้วคุณพูดคนอื่นต้องเชื่อทุกคนต้องเชื่ออย่างนั้นเหรอคะ หรือว่าการท้าแดกน้ำสาบานของคุณทำให้คำพูดของคุณมันศักดิ์สิทธิ์และเป็นความจริง ในเมื่อเราก็จับโป๊ะแตกคุณได้หลายครั้งหลายรอบหลายอย่างหลายครั้ง เพราะฉะนั้นจะให้เชื่ออีกครั้งหนึ่งคงต้องมีอะไรมาให้ดูล่ะค่ะ ว่ามีการสะสมเงินค่าทนายโดย FC โอนให้ตั้งแต่ปี 64 มาถึงปี 65
ถ้ากูพูดความจริงขอให้กูมีอยู่มีกินขอให้กูเจริญรุ่งเรือง ถ้าอีไหนมันเอาไปบิดขอให้มันชิบหายล่มจมวิบัติในชาตินี้อีสัตว์
แค่ปลายปากคุณท้าสาบาน ก็ยังมีคำหยาบออกมา จะเรียกคนเรียกคนอื่นไม่มีการจะ ให้เกียรติหรืออะไรเลยมีแต่ความหยาบคายคนแบบนี้เขาเรียกว่าเจริญเหรอคะ อาจจะมีเงินมีทองขายได้มี FC ที่ชอบคนที่สไตล์ด่าหยาบอย่างเงี้ยเหมือนคนชอบไปดูไอ้ไหลไม่ต่างกันละค่ะ คุณอาจจะมีเงินทองจากยอดวิวจากอะไรพวกนี้ แต่ถามว่าเจริญที่ใจเจริญไหมคนที่พูดคำด่าคำ เขาเรียกว่าจิตใจต่ำนะคะไม่ได้เจริญค่ะ ถ้าเจริญก็จะเป็นเจริญลง
ลูกของมึงน่ะอีนี่นะมันไม่เล่าให้มึงฟังหมดหรอก วันที่ค้านประกันตัวเมื่อปี64ครับพี่ๆแต่อีแจ๊ะนี่นะอีกาดำไฮโลเนี่ยมันออกมาเฉลยเรียบร้อยว่ามันมีเงินจ้างทนายปี65นั่นหมายถึงว่าปี64ตั้งแต่ไอ้ร้อยเกินเนี่ยมันพูดตกลงกันกับอีดำแจ๊ะนี่นะครับมันเริ่มมีเงินไหลเข้าไปแต่ตอนนี้มันไม่ยอมรับพี่ๆเห็นไหมครับสลิปเงิน 30,000 หรือว่า 40,000 เนี่ยอันนี้คือผมเล่านิทานนะที่ช่องจระเข้เขาเอาไปแขวนคือมันรับไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับมันมีเงินรั่วไหลเข้าไป
ดิฉันว่าคนที่รับไม่ได้น่าจะเป็นบูมมากกว่า เพราะว่าโดนจระเข้บิดเข้าให้แล้ว ดันไปให้เขาทั้งหมดคนก็เลยรู้ว่า ตัวเองได้หัวคิวจากการรับเงินจาก FC แล้วเอาไปให้สาวิตรี ก็เลยรับไม่ได้ พูดถึงเรื่องสลิปเงินทีไรคุณพูดไม่เคยตรงกันเลยเดี๋ยว 30,000 เดี๋ยว 40,000 เงินที่เมียคุณโอนให้สาวิตรี 28,000 ค่ะ เห็นไหมคะแค่นี้คุณก็พูดไม่ตรงแล้วจะให้คนเชื่อคุณเหรอ เป็นเพราะไอ้บูมเนี่ยตั้งแต่ ทำแผนการกันเนี่ยเงินก็ไหลเข้าไปสะสมทำให้มันมีเงินจ้างทนาย ปี 65 ตอนนั้นพวกคุณก็รู้ว่า อัจฉริยะ ไม่ได้เอาค่าจ้าง และพวกคุณจะบ้าจี้โอนไปให้ทำไมกันนักหนาเพื่อจะไปจ้างทนายราวกับจะรู้ว่าเดี๋ยวอัจฉริยะจะเท และต้องหาจ้างทนายใหม่คุณรู้กันล่วงหน้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ สาวิตรีก็ไม่รู้หรอกว่าจะโดนเท แต่เมื่อต้องใช้เงินสาวิตรีก็มีเงินเพราะสาวิตรีตอนนั้นขายผ้าก็ได้เยอะ เงินเก็บสะสมก็มีอยู่ จริงมี FC ผู้ใหญ่ใจดีบางคน ให้สมทบช่วยมันมีค่ะเขาก็ยอมรับเขาได้จากใครเขาก็ยอมรับ แต่ไอ้ที่พวกคุณไปพูดกันไปเกณฑ์กันแล้วก็รับหัวคิวมานี่เขาไม่รู้เรื่อง พวกคุณไปพูดอะไรกันยังไงถึงเวลาคุณก็บอกว่าคนเนี้ยจะเอาเงินให้นะแล้วก็เนี่ยโอนเข้ามาแล้วให้ไปแจกคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ได้ร้องขอ คนให้ก็อยากให้ด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้มีการมาทวงมาอะไรกัน แต่ไอ้คนเป็นสะพานบุญแล้วได้หัวคิวไป 2,000 เนี่ย มานั่งเย้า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 อย่างเงี้ย ว่าเป็นเพราะกูมึงถึงมีเงินจ้างทนาย เงินไหลเข้าไปรั่วเข้าไป ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเต็มใจอยากจะโอนให้ มันก็เป็นเรื่องของเขาไหมคะ บุมเป็นอะไรมานั่งทวงมานั่งด่าอย่างเงี้ยมานั่งชวนเขาแดกน้ำสาบานน่ะ นั่นถ้าใครรับคำท้าพากันแดกน้ำสาบานบูมคิดดูสิว่าบูมถูกจับโป๊ะมากี่ครั้งแล้ว ตายฟรีนะคะ ตายฟรีค่ะ
แล้วอีกอย่างสลิปบางสลิปมันก็ไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมครับพี่ๆบางคนแต่เรามีพยานรู้เห็นบางคนเนี่ยเขาฝากเงินมาให้มันเนี่ยนะครับก็มีไอ้ร้อยเอ็ดเนี่ยเอาเงินสดเนี่ยใส่มือให้มันแล้วก็ถ่ายส่งผู้ใหญ่ใจดีก็มีเยอะแยะมากมาย
นั่นสิคะคุณบอกบางสลิปมันก็ไม่มีเพราะว่าเอาเงินสดใส่มือ ถ่ายส่งผู้ใหญ่ใจดีก็เอารูปมาสิคะ เอารูปมาไอ้เงินสดใส่มือคุณเป็นคนถ่ายส่งรูปมันต้องมีที่คุณจริงไหม ก็เอาออกมาค่ะแต่ถามว่าถึงมีรูปมีสลิปสาวิตรีผิดไหมไม่ผิดค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีอยากให้เอง ไม่ผิดค่ะ แต่คุณน่ะรับเงินผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นสะพานถึงสาวิตรีได้หัวคิวไปเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหม ตรงนี้ก็ไม่ผิดเหมือนกันเพียงแต่คุณพยายามจะบอกว่าสาวิตรีรับเงินผู้ใหญ่ใจดีเป็นเรื่องผิด แต่คุณได้หัวคิวจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ผิดค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีอยากให้ฉันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเรื่องค่าทนายไม่รู้ว่าพวกคุณจะพูดกันขึ้นมาทำไมแต่เป็นเพราะพวกคุณต้องหาคอนเทนต์ ใครแจกคอนเทนต์จันสีเป็นคนพูด และให้โหระพาเอาไปละเลงต่อ แล้วก็ส่งมาที่บูมจากนั้นบูมก็ส่งไปสลิปไปให้ใหม่ชาละวัน อย่าบอกนะว่าใหม่ชาละวันมีความสามารถพิเศษจะไปค้นหามาได้เอง โดยที่คุณไม่ได้ส่งอะไร เพราะว่ามันเป็นแชทการคุยของพวกคุณ ถ้าคุณไม่ได้ส่งไปใหม่ชาละวันจะมีได้ยังไง อย่าบอกนะคะว่าคุณพี่ญี่ปุ่นเขาเป็นคนส่งไปเพราะการแคปที่เห็นมันอยู่ฝั่งคุณค่ะ คุณเดือดร้อนมากกว่าที่โดนใหม่ชาละวันหักหลังเปิดโปงว่าแต่ละครั้งคุณรับหัวคิวค่าน้ำมัน ในการรับเงินเป็นสะพานบุญส่งต่อไปถึงสาวิตรี คุณได้งาบด้วย ตรงนี้ต่างหากที่คุณต้องออกมากู้หน้าตัวเอง
เงิน เนี่ยสุดท้ายวันนี้มันออกมาแถว่าไงพี่ดิ กูไม่ได้บอกให้มึงเปิด กูก็บอกแล้วให้มึงไปแดกน้ำสาบานกับกูกับเมียไม่โกหกแน่นอนถ้ากูโกหกให้กูวิบัติชิบหายเลยถ้ากูไม่โกหกขอให้กูเจริญรุ่งเรืองแล้วอีฝรั่งเศสนะอีลูกนอกไส้ของมึงน่ะมันไม่เล่าให้มึงฟังหมดหรอกก็เหมือนมันเกลียดแม่มันไม่ชอบแม่มันมันก็พูดในทางที่ไม่ดีเกี่ยวกับแม่มันให้มึงฟังไงไอตอนที่แม่มันเลี้ยงมันมานะภาษาอีสานเขาเรียกว่ายำขมกจกข้าวป้อนเลี้ยงเนี่ยเคี้ยวข้าวให้มันแดกเนี่ยมันทำไมไม่นึกถึงบุญคุณ
สาวิตรีไม่เคยพูดอะไรร้ายๆในทางร้ายใส่ยายสมควรให้ที่ฉันฟังแต่ถามว่าสาวิตรีบ่นน้อยใจไหมบ่นค่ะ เคยบ่นว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายายทนฟังได้อย่างไร ยายทนฟัง น้องด่าหนูอย่างนี้พูดถึงเรื่องลูกของหนูอย่างนี้ยายทนฟังได้อย่างไร สาวิตรีบ่นตรงนี้แค่นั้นเองค่ะแต่ไม่เคยพูดถึงความ ว่า แม่ตัวเองเลวร้ายพ่อตัวเองเลวร้ายอะไรเลยไม่เคยพูดถึงค่ะแต่เล่าข้อเท็จจริงให้ฟัง ว่าพ่อ เคยด่าหนูไล่หนูให้ออกไปจากตรงนั้นตรงนี้อย่างที่เขาพูดอยู่ในไลฟ์สดของเขานั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บูมไม่ได้รู้ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับสาวิตรี อย่าเดาไปเองค่ะ ถ้าแดกน้ำสาบานเดี๋ยวจะตายฟรีค่ะ ระวังจะพากันล่มจมนะคะทั้งครอบครัวเพราะว่าพ่อเพราะว่าผัวออกมาสบถสาบานบ่อยมาก คนที่สบถสาบานบ่อยๆไม่ได้ดีหรอกค่ะดูไอ้พวยสิ20 ปี ขยันแดกน้ำสาบาน20 ปี แล้วเอาอย่างนี้นะคะดิฉันจะเอาให้ดูอันหนึ่ง นี่เป็นภาพประกอบ บางส่วนในโพสต์ชุมชนของ ใหม่ชลวันหรือวึ่งแหว่งนะคะเขาเขียนโพสต์ทำนองว่าสาวิตรีเนี่ย เอาพ่อแม่เอาแม่ไปบ่นไปด่าเล่าให้ผู้ใหญ่ใจดีฟัง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นคือคุณพัชแพร่นะคะ แต่แคปมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเป็นคุณพัชแพร่จริงไหมเพราะเราไม่เห็นในคำตอบแต่เห็นในส่วนที่สาวิตรี พูดถึงพ่อแม่ตัวเอง เดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟัง ว่าสาวิตรีพูดถึง พ่อแม่ว่าอย่างไรนะคะ คือคุยกับผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง ที่ ใหม่ชลวันบอกว่าชื่อคุณ พัดแพร่นะคะ สาวิตรีบอกว่าที่ไม่คุยกับน้องกับพ่อแม่เพราะหนูได้คำตอบแล้วว่าเขาไม่รักเราที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาไม่รัก ไม่ได้มีเหตุผลอื่นเลย แล้วอีกอย่างเรื่องเงินมันเรื่องใหญ่สำหรับน้องๆถ้าอยากให้เขากลับมาก็เอาเงินไปฟาดแต่หนูไม่อยากคบเขาแล้วเพราะสันดานพวกมันจมูกจะหันตามกลิ่นเงินเท่านั้น สาวิตรีพูดถึงความน้อยใจ พูดถึงความน้อยใจว่าทำไมตัวเองถึงไม่หันไปหาครอบครัว เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องทำแบบนั้นพูดแบบนั้นแล้วพ่อแม่ก็ เมินเฉยแปลว่าเขาไม่ได้รักเรา ในส่วนของน้องก็พูดบอกว่าน้องๆจะเอาแต่เงิน ถ้าเอาเงินฟาดก็มา จมูกมีแต่กลิ่นเงินเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากคบเขาไม่อยากไปยุ่งด้วย เรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ได้ปักพูดถึงพ่อแม่นะคะเขาเน้นชัดเจนว่าเป็นเรื่องน้องนี่คือสิ่งที่เขาบ่นกับคนที่ไปชาละวัน เรียกว่า บอกว่าเป็นพัชแพทย์แต่จริงๆใช่หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะคะดิฉันย้ำดิฉันเอาไปให้สาวิตรีดูแล้วก็บอกว่านี่น่าจะเป็นขบวนการ ให้หนูมองว่าทำไมคุณพัดแพทย์ถึงเอาไลน์ที่คุยกันไปส่งให้ใหม่ชาละวันมาประจานสาวิตรีน่าจะเป็นขบวนการที่หลอกล่อให้สาวิตรีพูดถึงผู้ใหญ่ใจดีคนที่เคยช่วยเหลือแล้วเพื่อที่ทุกคนจะเอาไปโจมตีว่าอีนี่ด่าผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว แชทนี้เป็นของพัดแพร่หรือเปล่าเราไม่รู้นะคะเพราะตัดออกมาแค่นั้นเราก็จะไม่เห็น ว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไง แต่ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะทำให้สาวิตรีปรี๊ดแตกแล้วก็ตำหนิว่าทำไมแชทคุยกับเราถึงเอาไปส่งให้ฝั่งตรงกันข้ามเรา ทำไมเราไว้ใจผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้ ดิฉันก็เตือนสาวิตรีว่าอย่าตกหลุมเขานะลูกอดทนเอา ดิฉันเอามาชี้แจงให้ดูว่าสิ่งที่สาวิตรีพูดคุยกับดิฉันก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรก้ำเกินพ่อแม่แต่กับน้องเนี่ยมี คือพูดชัดเจนว่าน้องแต่ละคนต้องเลี้ยงด้วยเงินจริงๆจะเอานู่นจะเอานี่พอไม่ได้อย่างใจหรือไม่ได้ข้อมูลที่ตัวเองต้องการก็โกรธ แล้วก็ออกมาในรูปความหยาบคายอย่างที่เห็น แต่กับพ่อแม่สาวิตรีเอ่ยถึงในทำนองน้อยใจแค่นั้นค่ะไม่เคยเอามาบอกว่าตาชาญอย่างนั้นยายสมควรอย่างนี้ไม่มีค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ เขาว่าคุยกับผู้ใหญ่ใจดี ก็เป็นแค่นี้ที่คุยกับดิฉันก็ทำนองนี้เหมือนกันค่ะไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากไปกว่านี้ การที่ใหม่ชาละวันเอาแชทนี้ออกมาหวังว่าจะประจานสาวิตรีแต่ในทางตรงกันข้ามมันกลายเป็นการประจานผู้ใหญ่ใจดีที่เราไม่รู้หรอกว่าไม่แน่ใจหรอกว่าใครแต่เป็นการประจานว่าผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่อีท่าไหนหรือคุณคุยกันตอนนี้เป็นอย่างนี้แต่แล้วคุณก็ไม่ต่างกันกับอี fucking ก้อยที่เอาหลังไมค์เอาหลังบ้านออกไปอวดออกไปอะไรอย่างนี้แหละค่ะไม่ต่างกันเลย แล้วไปดูแคปชั่นเต็มๆของใหม่ชาละวันพบว่ามีการบิดเบือนข้อเท็จจริงนิดนึงค่ะ ดิฉันเคยเล่าไทม์ไลน์ไอ้ไหลมาหลายทีแล้ว ปี 21ถ้าในช่วงต้นปีจริงๆเดือนมกรากุมภา ยัง พอนั่นกันอยู่ยังพอนั่นกันอยู่หลังจากนั้นจะเห็นว่า เขาไม่ได้ไป ไลฟ์สด ขายผ้าที่สตูดิโอของไอ้ไหลแล้วพอถูกไล่ออกมาไอ้ไหลยึดเป็นร้านผ้านะแต่แทน ไอ้ไหลยึดไปขายปลาส้มขายนู่นขายนี่แทนหลังจากนั้นพอมันเจ๊ง ก็ถูกชักชวนกันให้ไปหาไอ้พวยอีเถิก เพราะฉะนั้นปี 21ช่วง แน่นอนที่สุดคือเมษานะคะ ก่อนหน้านั้นยังไม่เห็นว่าไอ้ไหล ไปอะไรมากมายนักกับพวกอีเถิกแต่อีต่ายไปแล้ว แต่ไอ้ไหลเนี่ยยังไม่เห็น แต่เมษานี่แน่นอนที่สุดแชทนี้ ไม่น่าจะก่อนเมษานะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีการแยกชัดเจนแต่ถ้าเป็นปี 21หลังจากเมษาเนี่ยชัดเจนค่ะตาชาญไปลำแปะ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 อยู่ อีถึกนี่เที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวไล่เที่ยวขื่อเที่ยวมาเที่ยวไปไปกินข้าวเถียงนาย่าที่ข้ามมาช่วยงานวันเกิดใครล่ะ ตาชาญสิก็ยังจัด happy birthday ให้ตาชาญอีถึกก็ไปพวกอีถึกพวกพรรคพวกอีถึกทั้งหลายก็ไปจัดงานวันเกิดกันอยู่มีลูกหลานทุกคนแต่ไม่มีสดิ้ง เพราะฉะนั้นอย่าบอกคนอื่นอย่าไปบิดเบือนว่าปี 21ยังดีกันอยู่แต่สาวิตรีเอาไปด่าลับหลังไม่ใช่ค่ะ ถ้าเป็น21กลางปีแล้วเนี่ยไม่ดีกันแล้วสาวิตรีเข้าบ้านนั้นไม่ได้เพราะ ไอ้พวย ไม่ได้ไปอีเถิก ไปพี่ๆน้องๆพ่อแม่พากันไปกับ ไอ้พวยอีเถิกเป็นประจำค่ะ สองภาพนี้ยืนยันนะคะว่าปี21ตั้งแต่ต้นปี อันแรกเนี่ยเดือนมีนา อันที่สองเนี่ยร้านนาแตปลาแห้งร้านนาแตนั่นก็คือว่า เป็นเดือนกุมภา ราวๆมกรามีการประกาศเพจร้านนาแตนาแตจะขายของนั่นคือสาวิตรีถูกถีบออกจากสตูดิโอนั้นแล้ว ไอ้ไหลยึดเอาไปเพื่อที่จะไปทำร้านผ้าของตัวเองร้านขายของขายปลาแห้งปลาส้มปลาอะไรของตัวเอง ตั้งแต่ต้นปีดังนั้นการที่ใหม่ชาละวันว่าปี21ยังดีกันอยู่นั้นเป็นเรื่องโกหกค่ะไม่ใช่เรื่องจริง